เอาให้ได้30คลิป
พออยากท้องอยากให้
โอเคนะคะคลิปนี้ฝากเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณนะคะสวัสดี กล้องเห็นนะ กล้องเห็นนะว่าพูดอะไร
เข้ามาในซิในหลัง
แต้มจะอยู่หม่องเที่ยงกับบ่แต้มเฮา
เพิ่มคลิปอยู่30คลิป
ครับตรงนี้
ยังไม่พอได้10คลิปเลยวันเนี้ย
แต้มแต้ม
ปล่อยคลิปยังไม่หมดเลย
ตามมาแล้ว เข้าไทยครับ
หักงอเข้ามาก่อนปอกมันไปปอกแค่นั้นแหละจะขึ้นแบบนี้
อ๋อพื้นที่ทำงาน
พอดีเลย
ยากยากยาก อ๋อพื้นที่ทำงาน อ๋อพื้นที่ทำงาน
ไปเขาจะทำงาน เดี๋ยวช่างจะทำงานนะคะ เดี๋ยวเราต้องออกนะคะ
เป็นไรอายแค่นี้อาย
มันแดงใช่ไหม
จี้เริ่มด่าไปแล้ว
ด่าเรื่องอะไรล่ะจ๊ะ
FC เริ่มด่าแล้ว ปอบคนเอ้ยดิหัวใจฮักแป๊บเปิดขึ้นมาบ่มีหยังด่าคือเขาบักผัก
ผมบ่คิด
เอ้า ไปใช้ปะเนี่ย
ข้ามตรงบ่คิด
หัวเจ้าเหงาว่ะ
กอก่อนเอาลงกอเอาไปเลย
นี่
วางนอกไปเลย ตัวเราจะเอาลง
พ่อเบิ่งเลยเด้ออันถ้าจังไดกะ พ่อไปเฮ็ดพญานาคได้ก็เอาไปรถเด้อพ่อ ง้อคือยังพญานาค
ผักดีนะเจ้า
ไม่เป็นไรเพราะว่าอยู่ใกล้พื้นดิน เดี๋ยวเทพอยู่ไม่เป็นไร
เดี๋ยวก่อนแป้งให้ครับเดี๋ยวหายครับ แอซิดบดัดงานก่อน
นะ
รองเท้าเขา
พอแล้วไป
ทำไม
รู้เลยแอนหมายถึงอะไรฮะ ของแอนชัยนะ
แอดชัย
ไม่ใช่พี่นะมน พี่อุตส่าห์ช่วย
ใช้ข้อม้าดัดกับไอ้ค้อนทุบอะไรมัน
อ๋อคิดว่าเขาตดเหรอ เหรอ
อะไรมันจะดีกว่า
ฮะ
ค้อน
ข้อสียังไงก็ลุง
พอหยุด
ถอนง่ายกว่าครับ
หยุด
คนทำงาน
เอาแก้เชือกไว้
หยุดหยุด
โอ้แดด
ไปก่อน
ตีเล็กกันแข่งเขา
โอ้หูแล้วเป็นยัง
ปีแต่ละแข่งเจ้าของ ลุงปีแต่ละแข่งเจ้าของ
จ้าเนื้อตีเองไง
นี่อะไรบ้าง
นี่ก็จะสมน้ำหนาวเนี่ย้
โอ แม่ มนแอดไทยตีหน้าแข้งตัวเองแล้วน่ะ
แอดชัยโดนแล้ว
โอ้ยคอยเจ็บแทนเจ้าเด้นี่น่ะ
ตีโดนขาตัวเอง
ว้า
ไม่ใช่พักบ้าง
โอ้โหตอนนี้แอดใช้ตีหน้าแข้งตัวเอง
เดี๋ยว
ปานข่อยมันเศร้าเลยนะ
ไอ้ชัยมาดื่มน้ำดื่มท่าพักผ่อนบ้าง
แล้วมันเบิ่งในข่อยเอาหน้าแข้งหน้าก็เลยก็ฟาดต่ำโอ้
กินข้าวนะแอดชัยกินข้าวหมดยังล่ะ
อุ้ยเดินเมื่อกี้เดินแบบโอ้โห
นั่น
เออ นั่น นั่น
โอ้ยเนาะ
เขาเมานอนมาและบ้าน
ข้าวเมาข้าวเมา
เขาเมาบ่
ใช่
สำเร็จบ่
ขาวเหมาอ่อนๆผมเด็กเกี่ยวหน้าลุงดิในขาวเหมา
ใช่
เขาเมา
เสียวอ่อนมันเลย
แล้วก็ทำข้าวเม่า
ตรงมาพี่ชัย เออ ต่อตอนนี้เข้าหกเข้าหกออก
เนี่ยนะคะก็ดัดเหล็กให้ตรงนะคะ FC
ไปพุดมาตรงมั่งเลยมั่งมันก็จะเดี๋ยวตรงเองแหละ ดัดตอนไหนจิต
เราบ่อยซอยได้ลุง
นี่เห็นไหมมันโค้งเนี่ยมัน นี่มันเริ่มโค้งในเขาเข้าจะทีละไปมันบอก
เดี๋ยว
เออ นี่มันตรงอยู่แค่2 เมตร ตีไว้ ตีไว้หน่อย ต้องมาสุด
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ ตีมันเอ็นบีบเขา
เออถูกต้อง
เหล็กกอมันบ่สุดมุม
ถึกแล้วถึกแล้ว ถึกแล้วถึกแล้ว ถึกแล้วเขาตีถึกแล้วอย่าไปห้ามเขา ตีสองข้างเลยเขาน่ะ
ฟังคอนเสิร์ตมาแล้วครับพี่น้อง
<laughs> สามคนต้องรีบลุกหนีเลย
อ้าว โอ้เขาขุดดีเราไปเหยียบดินลงมาอีกได้เลย
เราไม่รู้ว่าฝุ่นบ่นั่งอยู่น่ะ
ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะผลิตภัณฑ์ทีพี
เนี่ยนะคะ ตอนนี้ก็ดัดเหล็กอีกแล้วนะคะกำลังจะยกเหล็กลงคานนะคะ
ซีทีพีโกโก้นะอย่าลืมสั่งซื้อใน แอนแฟมิลี่นะคะ
เจ้าก็เล่งเบิ่งได้ไหมใหญ่ก็จะข่อยเล่งในที่เจ้าเป็นคนดัดเลย
ช่องแฟน แฟมิลี่นะขอบคุณ FC ด้วยนะคะที่ส่งสติ๊กเกอร์ให้ 8 นาทีข้างหน้าสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ในแอนแฟมิลี่กันนะคะโทรได้ที่ 0985655266สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
มันเริ่มตรงเลย ตรงแล้วทั้งนั้นเออ ใส่เที่ยงแล้ว นั่นแหละมันคิดละตีไปทั้งเข่าไปทั้งอาคารหมดละ จะตีออกไปไหมเฮ้ยให้โค้งไปติ๊กแล้ว เย้เล่งใส่หัวพี่แม่ เออเล่งมาทวีแม่
โอ้รุดเลยนี่ผู้ใดเชื่อมันรุดเลยเนี่ย
ยังอยู่หลุดว่ะ
หมดแล้ว ฟาดที่แง่เขาแล้ว
โอ้คือหลุดไหลแท้ ปกติมันอยู่อยู่ไงไรเสียมไหม
นี่ละ
เห็นไหมก่อนเนี่ย โอ้มันตีรุดอ่ะมันตีรุดอ่ะพี่ย่าตีรุดนะลุง บอลผม ซื้อไปลุง
เป็นไงครับ
โอ้ นั่งกุมกับรับด้วย
คือคนนุ่งแล้ว
มีผมลงดิ
โอ้ยมันได้อยู่ครับสนุก
ถ้าไม่ล้าดิตรงก็หนีคุณจะมาช่างเอาดอก แล้วละเอา ดิ
คิดเออแต่แห้งเราคิด แห้ง ตรงก็ทำไม
ตรงก็ไปเลย
ตรงบ่แต่เจ้าแน่ตรงบ่ มองใดนู้นมองใดตรงก็เห็นอยู่ว่ามองใดบ่ดิ่งนะ
นี่นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะ TP Coffee TP Skin TP Coco นะคะในนามช่องเฟื่องบุญชูชาแนลนะคะ
เจ้าเบิ่งบ่เป็นบ่เอาของตรงบ่ตรงเลยเจ้ามาถามจะข่อยฟาดเอาฟาดเอาจนคนหมดแล้ว
นี่นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ดัดเหล็กนะคะ
โค้งไปละโค้งไปละ
เพื่อที่จะลงคานนะคะสวัสดีค่ะ
ละละเละละเละละ